ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ ก่อนไปดูวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ขอต้อนรับสู่ช่องลุงม้าหาเรื่องนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดเรื่องเจ้านี่กันครับบล็อกปูพื้นนะครับบล็อกซีเมนต์ปูพื้นนี่ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ ก็ จะพูดในมุมของเจ้าของบ้านแล้วกันนะครับ ผมมีทำบ้าน แล้วก็เอาบล็อกเจ้าตัวนี้มาปูถนน แล้วก็ปูโรงรถนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาพูดกันเกี่ยวกับ 5 ข้อควรรู้นะครับ เราก็จะพูดคุยในมุมของเจ้าของบ้านละกัน เพราะว่าตอนที่ผมทำเนี่ยมันเกิดข้อผิดพลาดเยอะ เนื่องจากคนที่ทำเนี่ยเขาแบบว่าไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับตรงนี้มาก่อนนะฮะเราก็เลยเผื่อใครจะทำแล้วก็จะใช้เจ้าบล็อกตัวนี้จะได้ลองศึกษาข้อมูลก่อน ฟังเอาข้อมูลตัวนี้ไปลองพิจารณาดูนะครับว่าที่ผมพูดเนี่ยมันมีเหตุผลขนาดไหน แล้วก็ถ้ามันมีประโยชน์กับคุณผมดีใจด้วย จะได้ไม่เกิดปัญหาเดียวกับผมนะฮะ อ่ะ เจ้าบล็อก CPAC ตัวนี้นะครับอ่ะข้อ 1 สิ่งที่คุณต้องรู้ก่อน มันมีรูพุนเห็นไหม มันมีรูพุน หน้ามันอาจจะดูไม่มีรูพุนนะครับ แต่จริงๆอ่ะข้างล่างเนี่ยมันมีรูพุนค่อนข้างเยอะ เนี่ยเห็นไหม นะครับอ่ะขออนุญาตวางนะครับหนัก <laughs> ก็เจ้าบล็อกตัวนี้มันมีรูพุนดังนั้นความสามารถของมันคือมันสามารถดูดซึมน้ำได้นะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้กักเก็บน้ำนะ ก็คือดูดแล้วก็ระเหยไปนั่นเองนะครับ ดังนั้นข้อที่คุณควรระวังคือเวลาคุณปูเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะมีการใช้พวกปูนซีเมนต์ในการปูเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย ถ้าพวกปูนซีเมนต์เนี่ยมันเปื้อนบริเวณผิวหน้าหรือตามจุดต่างๆของเจ้าบล็อกเนี่ยวิธีที่คุณควรทำคือเอาฟองน้ำหรือผ้านะครับชุบน้ำหมาดๆแล้วรีบเช็ดออกให้เร็วที่สุดนะฮะอย่าให้คราบปูนเนี่ยมันซึมเข้าไปในตัวบล็อกนั่นเองนะครับมันจะเกิดเป็นคราบขาวๆได้ ข้อที่2นะครับในการที่คุณจะติดตั้งเจ้าบล็อกตัวนี้แล้วระหว่างที่ทำเนี่ยช่างก็เกิดทำปูนเลอะแล้วคุณแบบเพิ่งมาเห็นทีหลังแล้วคุณต้องการจะทำความสะอาดเขานะฮะ คุณใช้กรดเกลือในการทำความสะอาดใช่กรดเกลือไม่ผิดนะครับแต่สำคัญนะครับกรดเกลือคุณต้องผสมให้มันเป็นค่อนข้างอ่อนนะครับอย่าใช้กรดเกลือแบบเต็มสูบเลยนะแบบแรงนะคุณต้องใช้กรดเกลือเอามาผสมให้มันค่อนข้างเจือจางนะครับแล้วที่สำคัญ เทคนิคที่ผมเพิ่งทราบมานะฮะคือคุณต้องฉีดน้ำพรมเจ้าตัวบล็อกตัวนี้ก่อนคุณก็ฉีดน้ำบริเวณพื้นที่บล็อกตัวนี้ที่คุณจะทำความสะอาดนะครับให้มันดูดน้ำเข้าให้มันเต็มที่ก่อนนะฮะหลังจากนั้นคุณค่อยลงกรดเกลือที่ผสมแล้วแบบเจือจางนะครับแล้วก็ค่อยขัดมันนะครับ แล้วก็รีบฉีดน้ำออกเพื่อทำความสะอาดให้กรดเกลือมันหายไปนะครับเพราะว่าถ้าคุณไม่พรมน้ำก่อนโอกาสที่กรดเกลือต่างๆเนี่ยมันจะซึมเข้าผิวบล็อกมีค่อนข้างสูงแล้วพอมัน เขาเรียกว่าอะไรหลังจากนั้นนะมันจะขึ้นเป็นคราบขาวๆได้นะครับจะทำให้บล็อกคุณดูไม่สวยงามนั่นเองนะครับ แล้วก็ข้อที่3นะครับก่อนที่คุณจะปูเจ้าบล็อกตัวนี้ คุณควรมีการปรับพื้นให้เรียบร้อยก่อนอย่างของบ้านผมเนี่ยปูลงรถกับที่จอดรถนะฮะก็มีการเทปูนปรับระดับให้เรียบร้อยแล้วก็ลงทรายให้เรียบร้อยนะฮะบางที่เนี่ยเขาปรับพื้นไม่ดีนะครับมันจะทำให้ในระยะยาวเกิดการทรุดตัวได้นะครับแบบเหยียบไปแล้วแผลดแผลดหรือแบบเป็นหลุมลงไปนั่นเองนะครับอันนี้เป็นข้อควรระวังอย่างยิ่งนะครับข้อที่4นะครับเจ้าบล็อกตัวนี้มันจะเป็นแบบเป็นร่อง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 ใช่ไหมครับไอ้ระหว่างร่องเนี่ยคุณก็จะเอาทรายยัดเข้าไปในร่องก็คือเททรายแล้วก็กวาดเขี่ยทรายนะครับ ให้เรียบร้อย ระหว่างที่ทำขั้นตอนนี้แนะนำว่าควรทิ้งให้บล็อกเนี่ยมันแห้งก่อนนะครับพอบล็อกมันแห้งอะไรทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับคุณเอาทรายเนี่ยมาลง ทรายคุณเนี่ยก็ไม่ใช่ทรายเปียกๆนะทรายคุณก็ควรจะแห้งในระดับหนึ่งนะครับก็เอาทรายมาเนี่ยเทไปข้างหน้านะครับแล้วก็เอาไม้กวาดอ่อนเนี่ยกวาดให้เรียบร้อยนะครับ กวาดให้ลงไปตามร่องต่างๆอย่าให้ทรายมันอยู่เสมอกับตัวบล็อกนะครับทรายมันต้องอยู่ต่ำกว่าตัวบล็อกสักนิดนึงสักประมาณ3มิลได้นะครับกวาดให้เรียบร้อยแล้วระหว่างที่ทำเนี่ยก็เช็คให้เรียบร้อยนะครับพยายามอย่าให้มีทรายมาเลอะอยู่บริเวณผิวหน้าบล็อกและที่สำคัญคือหลังจากนั้นคุณควรลงน้ำยาประสานทรายนะครับ ซึ่งของผมเนี่ยใช้บล็อกของSCG นะครับซึ่งมันมีผลิตภัณฑ์เป็นน้ำยาประสานทรายของ SCG ด้วยวิธีที่เขาแนะนำมาก็คือใส่กระป๋องแบบ พ่นยาฆ่าหญ้า น้ำยานะครับมันก็คือจะแบบเป็นข้นๆสีขาวๆนะครับใช้อัตราส่วน1:2นะถ้าผมจำไม่ผิดมันจะมีอยู่ข้างขวดนะ อ่านให้ดีก่อนนะครับก็ผสมแล้วก็คนให้เข้ากันใส่ที่ฉีดแมลงใส่ถังนะครับแล้วก็ฉีด มันจะแบบเป็นแบบคราบขาวๆแบบเหมือนเป็นนมนะครับพอมันแห้งแล้วมันก็จะ ใสๆนะครับไม่ได้เป็นทิ้งเป็นคราบขาวนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องพรมหนาจนเกินไปเพราะว่าถ้าพรมหนาจนเกินไปมันอาจจะเป็นคราบขาวก็เป็นได้เช่นกันนะครับก็ตรงนี้สำคัญเพราะว่าถ้าคุณไม่ลงน้ำยาประสานทรายเนี่ยคุณลงทรายไปเรียบร้อยแล้วทรายมันไม่มีทางอยู่คุณแน่นอนเวลาแบบสมมุติถ้ามันมีฝนตกหรือคุณรดน้ำแล้วพื้นมันเปียกทรายแม่งไปนะไอตัวน้ำยาประสานทรายเนี่ยจะมีความเป็นกาวๆนิดนึงคือยึดทรายกับตัวบล็อกไว้ด้วยกันนะครับและที่สำคัญน้ำยาประสานทรายเนี่ยมันจะทำให้ตัวบล็อกเนี่ยมีความเข้มขึ้นเล็กน้อยนะครับ คือบางคนบอกว่าเฮ้ยอยากจะได้ตัวบล็อกเนี่ยสีเดิมถ้างั้นคุณก็ต้องเอาแบบเขาเรียกอะไรเอาไปลงตามร่องอะซึ่งมันลำบากนะวิธีที่ผมทำคือพ่นทั้งตัวบล็อกแล้วให้เต็มหน้าบล็อกเลยนะครับตัวบล็อกกับตัวทรายเนี่ยมันก็จะเกาะกันนะครับนั่นก็คือวิธีที่ผมทำนะครับอย่าลืมนะถ้าไม่ลงน้ำยาประสานทรายร่องนี่หายหมดแน่นอนก็จะดูค่อนข้างน่าเกลียดนะในความรู้สึกผม ส่วนข้อที่5นะครับที่อยากจะบอกกันไว้ก็คือ บล็อกพวกนี้ อย่างที่บอกนะครับมันมีรูพรุนเขาก็จะนิยมใช้น้ำยาเคลือบผิวนะครับถ้าคุณไปตามร้านขายเครื่องมือหรืออุปกรณ์ต่างๆเนี่ยบางทีบางร้านนะครับเขาจะแนะนำให้คุณใช้ A100 หรือ A200 ในการเคลือบผิวนะครับผมจะมาพูดอย่างนี้ก่อน A100 กับ A200 อ่ะมันก็คือพูดง่ายๆมันคือเหมือนเป็นผงซักฟอกมันมีของหลายยี่ห้อนะ ตึ๊ดๆแล้วแต่คุณจะเลือกใช้แต่ความแตกต่างระหว่าง A100 กับ A200 คือไอตัว A100 เนี่ยจริงๆแล้วมันเป็นยาเคลือบน้ำยาเคลือบนะจะออกใสๆมันจะเอาไว้เคลือบผนังดังนั้นคุณไม่ควรจะเอามาลงพื้นเพราะมันจะหลุดลอกออกได้ง่ายนะครับส่วน A200 เนี่ยมันจะแบบไม่ต้องผสมแต่บางเจ้าอาจจะต้องผสมนะแต่เท่าที่ผมไปดูของเจ้าหนึ่งมาเนี่ยคือมันไม่ต้องผสม มันจะมีความเป็นแบบเหมือนน้ำนมอ่ะคล้ายๆน้ำยาประสานทรายแหละ แต่ว่ามันจะใสๆกว่าไม่เหนียวนะครับก็ใช้ลงพื้นได้เขาบอกว่าจะมีการยึดเกาะที่ดีกว่าแต่ในกรณีที่คุณใช้ผลิตภัณฑ์ของ SCG นะเขาจะมีน้ำยาเคลือบผิว แต่ต้องบอกงี้ก่อนนะครับบ้านผมเนี่ยไม่ได้เคลือบนะลงแค่ตัวน้ำยาประสานทรายเท่านั้นเพราะว่าจริงๆคือติดตั้งมาระยะหนึ่งแล้วมันเกิดปัญหาแบบว่า ทำไมสีมันไม่สวยเกิดเป็นคราบขาวๆแล้วตัวทรายตามร่องต่างๆมันก็ไม่เหลือนะเนื่องจากช่างที่เขามาทำเนี่ยเขาไปซื้อจากร้านขายวัสดุก่อสร้างแห่งหนึ่งนะแล้วก็เอามาติดตั้งแล้วเขาไม่ได้แนะนำอะไรมาเลยนะก็ไม่รู้ว่าต้องลงน้ำยาประสานทรายใช้ผลิตภัณฑ์อะไรมาเคลือบเขาก็แบบไม่ได้มีข้อมูลตรงนี้ ก็ผมก็เลยไปปรึกษาทาง SCG นะครับเขาก็แนะนำว่าเราก็ควรมีทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนฉีดน้ำมีการทำความสะอาดนู่นนี่นั่นนะครับแต่อย่าใช้ปืนแรงดันน้ำฉีดนะแรงเกินไปมันอาจจะเป็นคราบบนตัวผิวหน้าของบล็อกได้ก็คือเอาน้ำฉีดแล้วก็ขัดทำความสะอาดเบาๆนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือต้องทิ้งให้แห้งนะครับทิ้งแบบให้แห้งให้มั่นใจว่ามันแห้งที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เสร็จแล้วก็ ลงทรายกวาดทรายให้เรียบร้อยอย่างขั้นตอนที่แนะนำมาก่อนหน้านี้นะครับหลังจากนั้นก็ พ่นน้ำยาประสานทรายให้ทั่วนะครับก็ผิวบล็อกมันก็จะเข้มขึ้นถือว่าโอเครับได้ดีกว่าช่วงแรกที่มันแบบเป็นด่างๆนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เลยไม่ได้ลงตัวเคลือบผิวเพราะว่า ตัวน้ำยาประสานทรายมันก็เคลือบในระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าอย่างที่บอกครับการแนะนำที่ว่าให้ลงเคลือบนะตั้งแต่ช่วงแรกนั่นก็คือสำหรับการปูใหม่เลยแบบใหม่ๆเลยนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็เป็นลักษณะนี้แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่อยากจะเตือนไว้นะครับแถมการปูบล็อกอะไรพวกนี้ควรทำหน้าที่ไม่มีฝนนะครับเพราะว่ามันต้องทิ้งให้แห้งดังนั้นระหว่างที่ทำแล้วถ้ามันฝนตกขึ้นมามันก็จะแบบ ยุ่งเหยิงอะไม่ work นะครับก็เป็น5ข้อที่เราอยากจะแนะนำไว้ในมุมของเจ้าของบ้านที่ปูบล็อกปูพื้นเจ้าตัวนี้นะแล้วช่วงแรกมันแบบมันดูกระดำกระด่างแบบไม่ค่อยสวยนะแล้วต้องมาแก้ทีหลังนะก็ไม่อยากให้ใครเจอปัญหาเดียวกับผมก็ลองเอาข้อมูลนี้ไปลองพูดคุยกับช่างคุณดูนะแต่ว่าถ้าช่างบอกว่าเอา A100 ทาพื้นนะ พังบอกเลย อย่านะจำไว้เจอกัน